สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ค่ะแล้วในช่วงนี้นะคะแวก็อยู่กับคุณดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะมาพูดคุยนะคะถึงเรื่องของนโยบายในการบริหารสต็อกข้าวรวมถึงการระบายข้าวไทยค่ะสวัสดีค่ะท่านคะก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการระบายข้าวนะคะก่อนอื่นค่ะเราต้องเอ่ออยากทราบก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้สต็อกข้าวไทยของเรานั้นมีอยู่จำนวนเท่าไหร่คะ
เอ่อตอนที่ เราเริ่มต้นจากที่คสช.เข้ามานะคะ
ค่ะ
คสช.เข้ามาเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภานะคะ แล้วก็ท่านก็ให้เรา
ค่ะ
เคลียร์เรื่องบัญชีเบื้องต้นนะคะ
อืม
เราก็ไปเช็คข้อมูลจากบัญชีจากตัวเลขแล้วเนี่ย สต็อกณขณะ เมื่อตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาเนี่ย
ค่ะ
จะประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านตัน
อืมค่ะ
ข้าวสารนะคะ ใน สิบแปด ล้านตันเนี่ยก็ หมายถึงว่า
อืม
ข้าวที่อยู่ในโกดังจะมีปริมาณประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าทางคสช.เนี่ยจะมีการตั้งคณะทำงานไปตรวจ นับการมีอยู่จริงของข้าวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งใน สิบแปด ล้านเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนซึ่งมี คอมมิตเมนต์อยู่บ้างแล้วนะหมายถึงว่ามีการตกลงขายหรืออะไรก็แล้วแต่ไว้ในช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าอาจจะยังรับมอบไม่เสร็จก็จะอยู่ในนั้นด้วยรวมกันอยู่นะคะก็คือเราก็ตั้งตัวเลขที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ล้านไว้ก่อนนะคะ
อืมค่ะแล้วปัจจุบันนี้เรามีนโยบายในการบริหารสต็อกข้าวที่มีอยู่ยังไงบ้างคะ
คือข้าว สิบแปด ล้านเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ซื้อมาในหลายหลายฤดูการผลิตนะคะ
ค่ะ
เอ่อมันเวลาที่เราจะระบายออกไปเนี่ยมันต้องมีมันก็ต้องมีแผนมีการจัดการที่ที่รอบคอบนะคะเพราะว่าการที่เรามีสต็อกจำนวนมากในขณะเดียวกันเนี่ยผลผลิตข้าวไทยเนี่ยออกมา
ค่ะ อืม
ต้องเรียกว่าตลอดปีนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่ออย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงซึ่งผลผลิตฤดูใหม่เนี่ยกำลังออกมานะคะ
ค่ะ
การบริหารจัดการสต็อกเนี่ยก็จำเป็นต้องต้องดูในหลายๆรูปแบบนะคะ
ค่ะ
ในขณะนี้ เราได้มีการทำยุทธศาสตร์การระบายไว้นะคะ
อืมค่ะ
วิธีหลักๆที่เราใช้เนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องของการระบายออกต่างประเทศนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งระบายออกต่างประเทศนี่ก็มีทั้งเรื่องของการขายรัฐต่อรัฐนะแล้วก็ซึ่งก็
ค่ะ
มีการมีความร่วมมือนะคะระหว่างรัฐกับเอกชนด้วยในการที่จะช่วยทำตลาดด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการระบายโดยการประมูล
ค่ะ
ขายนะคะซึ่งเราที่ผ่านมาเราก็ประมูลไปเมื่อวันที่เจ็ด
ค่ะ
เดือนที่แล้วรอบหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะเปิดประมูลรอบที่สองนะคะ
ค่ะ อืม
คือการประมูลพวกนี้เราก็จะทยอยทำ ไปตลอดนะก็คิดว่าคงจะมีทุกเดือนนะอย่างน้อยเดือนละครั้งนะที่จะค่อยๆทยอยไปแต่ว่าปริมาณเนี่ยเราจะไม่ออกไปในปริมาณที่มากเกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็จะค่อยๆดูนะว่า ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเช็คความต้องการของตลาดด้วยนะคะว่าตลาดช่วงนี้ต้องการอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับผลของการที่เรา จากการที่เราไปตรวจสต็อกนะคะแล้วก็เอาสต็อกจำนวนนี้มาตรวจคุณภาพนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็จะมีข้าวที่ผ่านการตรวจคุณภาพเนี่ย ในปริมาณ มากน้อยต่างกันในแต่ละช่วงเวลานะแล้วก็ส่วนที่คัดผ่านคุณภาพแล้วเนี่ยเราก็เอามาทยอยขายนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของการประมูลภายในประเทศนะคะ
อืมค่ะ
เรื่องของตลาดต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอันหนึ่งนะคะตั้งแต่เข้ามานี่ก็ค่อนข้างจะลูกค้าคับคั่งนะคะแล้วก็
อืมค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
คือเราก็มีสัญญาที่ทำกับทางรัฐบาลจีนอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการเจรจากับหลายประเทศนะคะ อย่างอินโดนีเซียที่เพิ่งทำสัญญาไปนะคะแล้วก็ยังมีที่เราอาจจะไปเข้าประมูลกับทางฟิลิปปินส์นะคะ
อืม ค่ะ
มี มีหลายอีกหลายประเทศในเอเชียแล้วก็ในตะวันออกกลางที่กำลัง
ค่ะ
คุยกันอยู่นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ก็ ถือว่าเป็น เป็นเอ่อเป็นอะไรเป็นคำสั่งซื้อนะขนาดใหญ่ที่จะเข้ามารองรับผลผลิตฤดูใหม่พอดีนะ
ค่ะ อื มค่ะ
โดยนโยบายของท่านหัวหน้าคสชเนี่ยท่านอยากจะให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
ระบายข้าวใหม่เป็นหลักก่อนนะคะเพราะว่า
อืม
เพื่อจะให้ผลผลิตฤดูใหม่เนี่ยออกมาแล้วมีที่ที่จะผลักออกไปนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนข้าวฤดูเก่าเนี่ยเราก็จะทยอยนะอย่างที่เรียนว่าทยอยออกไปโดยที่ คำนึงถึงความสามารถในการรองรับของตลาดภายใน
อืมค่ะ
กับตลาดต่างประเทศด้วยนะเพื่อที่จะไม่ให้สต็อกตัวนี้มาเป็นตัวกดทับ
ค่ะ อืม
ราคาข้างในนะคะ
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นมันจะมีการแบ่งปริมาณออกมานะคะ
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งในในส่วนของข้าวสต็อกเนี่ยนอกจากระบายภายในก็มีส่งออกอยู่ด้วยนะคะก็แต่ว่าจำนวนเนี่ยจะไม่มากนัก
อืมค่ะ
จะค่อยๆค่อยๆไปนะก็คือก็ค่อยๆดูให้ให้
อืม ค่ะ อืม
ให้การบริหารจัดการในส่วนนี้มีระบบที่มี check and balance ให้ดี
แล้วการประมูลข้าวเนี่ยเราจะมีเรื่องของการประมูลข้าวรอบใหม่หรือไม่คะ และถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเราจะมีกฎกติกาเงื่อนไขแบบไหนบ้างคะ
คือจริงๆกฎเกณฑ์หลักๆเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนมากนะแต่ว่าเราจะปรับกระบวนการในเชิงการปฏิบัตินะ
อืม ค่ะ
ขั้นตอนวิธีการ ในการที่จะจัดการบริหารในเรื่องการประมูลเนี่ยพอเราประมูลครั้งที่หนึ่งไปเราก็จะ เราเราจะพบว่ามี ข้อบกพร่องตรงจุดนั้นจุดนี้ความไม่สะดวกตรงจุดไหนอะไรพวกนี้นะเราก็เอาประสบการณ์จากครั้งแรกเนี่ยมาปรับนะเพื่อจะให้ผู้ที่เข้ามาร่วมประมูลเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้นนะคะลดขั้นตอนต่างๆลงลดภาระในเรื่องที่ไม่จำเป็นลงไปนะคะก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะแต่ว่าหลักใหญ่ๆเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นไปแนวเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือหือ อืม การประมูลข้าวครั้งต่อไปที่จะถึงตรงนี้นี่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขยังไงเพิ่มเติมบ้างไหมคะท่าน
อย่างครั้งที่สองที่จะประมูลที่จะยื่นวันศุกร์เนี่ยนะคะวันนี้วันนี้เราจะอธิบาย
ค่ะ อืม
เงื่อนไขนะคะรายละเอียดตอนช่วงบ่าย
ค่ะ
วันศุกร์ที่เราจะเปิดเนี่ย
อืม
ชนิดก็จะเป็นก็จะเป็นข้าวหอมนะคะ
อืม ค่ะ
มี ปลายข้าวมีวันเลิศนะคะมีข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีเขาเรียกเป็นข้าวท่อนก็คือไปปลายข้าวชนิดที่
อืม
ที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะซึ่งตรงนี้ปริมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
แสนสามหมื่นกว่าตันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ เราก็
อืม อืม
อย่างที่เรียนว่าเราเช็คความต้องการตลาดด้วยนะอันนี้เราก็เราก็เห็นว่าตลาดมีความต้องการข้าวประเภทนี้นะแล้วก็ผลการตรวจก็มีข้าวพวกชนิดนี้ที่ผ่านการตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผ่านคุณภาพเรียบร้อยนะเราก็ถึงได้คัดเอามาขาย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะ
อย่างเงื่อนไขที่ท่านบอกว่าจะต้องมีการปรับเลยอะเด่นๆนี่จะเป็นในส่วนไหนอะคะ
เอ่อที่เราปรับเอ่อก็จะมีเรื่องของกำหนดส่งมอบนะเดิมเนี่ยเราจะมี
อืมค่ะ
เรียกอะไรเขาเรียกเป็นขั้นบันไดนะคะว่าเอ่อถ้า
อืมค่ะ
สี่พัน ตันจะให้เวลากี่วันเกิน สี่พัน ขึ้นไปจะให้กี่วันอะไรพวกนี้นะเอ่อช่วงอันอันอันรอบนี้เนี่ยเราก็ตัดเริ่มต้นจากหมื่นตันไปเลย
ค่ะ
นะเอ่อถ้าหมื่นตันขึ้นไปจะให้ยี่สิบวันมากกว่านั้นให้กี่วันนะก็คือเพราะฉะนั้นคนที่
อืม
ซื้อข้าวไปเนี่ยไม่ว่าล็อตเล็กหรือใหญ่เนี่ยก็จะได้ได้จะได้เวลาขั้นต่ำที่ยี่สิบวันในการในการรับมอบ
ค่ะ
นะซึ่งก็จะสะดวกขึ้นนะคะ
ค่ะ อย่างผู้ที่เขามีการเสนอราคาสูงสุดในการประมูลครั้งแรกแต่ว่าอาจจะไม่มีการผ่านเกณฑ์ ตรงนี้ค่ะทางกรมจะมีการดำเนินการยังไงต่อคะท่าน
คืออันนี้เป็นปัญหาจากรอบที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่ามันมีความสับสนในเรื่องของข้อมูลนะเพราะว่าครั้งแรกที่เรารับข้อมูลมาจากฝ่ายที่เขาตรวจคุณภาพเนี่ยเขาก็ให้เรามาในลักษณะที่ว่ามันผ่านการตรวจเรียบร้อยนะซึ่งเราทางกรมค้าต่างประเทศจะไม่ได้ทราบในรายละเอียดนะคะว่า
อืม ค่ะ อืม
ตรวจอะไรบ้างเรารู้แต่ว่าผ่านเราก็ยกมาขายนะทีนี้ปรากฏว่ามีประเด็นทางเทคนิคนิดนึงว่าข้าวหอมมะลิอะไรที่อะไรก็ตามที่เป็นไม่ว่าจะเป็นต้นข้าวหรือปลายข้าวหอมมะลิเนี่ยมันจะต้องไปผ่านกระบวนการเรื่อง
ค่ะ
ดี เอ็น เอ อีกอันหนึ่ง
อืม
นะซึ่งซึ่งขณะที่เขาให้เรามารอบนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่า ดี เอ็น เอ ยังไม่ทราบผลนะพอพอ
ค่ะ
ตัดสินไปแล้วถึงได้รู้ว่ามีประเด็นเรื่อง ดี เอ็น เอ ไม่ผ่านนะคะมันก็เลยทำให้ล็อตนั้นต้อง
อืม
pending ไว้ยังไม่ได้ขายนะคะเพราะว่าทางคสช.ก็ให้นโยบายมาชัดเจนนะคะว่าให้
อืม
ให้ขายข้าวที่ผ่านการตรวจคุณภาพหมายถึงคุณภาพผ่านแล้วก่อนนะส่วนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยก็จะมีกระบวนการคัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะ
อืม
ก็จะเป็นอีก step หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้ในระบบของการคัดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เลย อีกรอบหนึ่งค่ะตอนนี้ก็จะมีการตั้งเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืมค่ะ
นะคะมาดู ตัวอย่างกลุ่มที่ไม่ผ่านมาตรฐานนะว่าอาจจะต้องมีการจัดเกรดที่ระดับรองลงมานะเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าซื้อไปก็จะได้ไม่สับสนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ขายตามมาตรฐานอันนั้นขายแบบว่ามันคัดเกรดแล้วไม่ผ่านการไม่ผ่านก็มีหลายระดับไม่ผ่านแบบเฉียดๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ผ่านแบบกลางๆหรือไม่ผ่านแบบค่อนข้างมาก
อืม อืม
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็นข้าวเสื่อม
อืม
อะไรเงี้ยนะซึ่งตรงเนี้ยคณะกรรมการชุดใหม่เนี่ยเขาก็จะมาดูตรงนี้ให้นะคะแล้วก็เมื่อคณะกรรมการชุดใหม่ได้คัดตรงนี้แล้วก็จะทยอยส่งมาให้กรม
ค่ะ อืม ค่ะ
ขายแล้วซึ่งเวลาเราขายเราก็จะบอกชัดเจนนะเพื่อที่ว่า
ค่ะ
ตลาดเองก็จะได้เข้าใจนะคะเราเราไม่ได้ขายของแบบเหมาโดยที่ไม่ดูแลนะก็จะขายอย่างมี
อืมค่ะ
มีมีความชัดเจนในเรื่องคุณภาพนะคะอย่างกรณี
ค่ะ
อย่างกรณีข้าวที่เสื่อมเลยเนี่ยเราก็จะไม่ขายเข้าสู่ระบบ การบริโภคปกติ
ค่ะ
นะก็จะต้องขายเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมไปเลย
อืมค่ะ
นะเพื่อจะผลักข้าวออกไปจากวงจร ไม่ไปกดกับข้าวบริโภคทั่วไปนะซึ่งพี่ก็ว่า
ค่ะ ค่ะ
ความชัดเจนตรงนี้น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยสามารถที่จะรับ
อืม
ปริมาณข้าวตรงนี้ไปได้ทยอยรับไปโดยที่ไม่ไม่ไปกระเทือนกับการค้าปกติ
อืม ค่ะ
นะคะ
ในเรื่องของการคัดใหม่อะค่ะท่านถ้าเกิดว่าเราต้องมีการคัดใหม่เรามีการกำหนดกรอบระยะเวลาไหมคะว่าเวลาคัดทีต้องใช้ระยะเวลาไม่นานกว่าเท่าไหร่แบบเนี้ยค่ะ
เอ่อคือตรงนี้เนี่ยเนื่องจากอย่างที่เรียนว่าจะเป็นคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะซึ่งสำนักนายกจะเป็นคนแต่งตั้ง
อืม ค่ะ
นะคะเอ่อเข้าใจว่าคือทุกคนตอนนี้ก็ต้องทำงานเร็วอะค่ะ
อืม ค่ะ
นะเพราะว่า
อืม
ทางคสช.ก็ต้องเรียนว่าท่าน active มากนะแล้วก็มันทุกอย่างเนี่ยเวลามันจะมีข้อจำกัดหมดนะแล้วก็
อืม ค่ะค่ะ อืมค่ะ
เราก็เองเราก็ต้องการทราบผลให้เร็วนะเพื่อที่จะให้วางการวางแผนการระบายเนี่ยมันไปได้อย่างอย่างสะดวกนะแล้วก็จังหวะช่วงที่ตลาดกำลังต้องการเนี่ยเราก็อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
เอาตรงนี้ไปสนองความต้องการให้ทัน
ค่ะ
นะซึ่งก็คงต้องเร็วอยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะอย่างที่ท่านบอกว่าเรื่องของการบริหารข้าวที่อยู่ในคงคลังนะคะเราจะต้องเอ่อค่อนข้างที่จะใช้ความละเอียดรอบด้านแต่ทีนี้เราจะบริหารแต่ละงวดแต่ละงวดนี่เราวางเอาไว้ยังไงบ้างคะท่าน
คือจริงๆเราก็มีแผนใหญ่อยู่นะคะแต่ว่าเ,
ค่ะ
เวลาที่เราคิดแต่ละ step ของการจะทำงานเนี่ยมันจะวางแผนแบบตายตัวทีเดียวไม่ได้นะเพราะว่าสถานการณ์ในตลาดทั้งในบ้านสถานการณ์ทั้งตลาดโลกเนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างจะต้องติดตามนะการการต้องเรียนว่าทุกวันนะเราอัปเดตสถานการณ์ทุกวันนะแล้วก็เอ่อเหมือนจังหวะของการที่จะออกไประบายในแต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องดูจังหวะทุกด้านนะดูทั้งความต้องการข้างในดูทั้งดีมานด์ที่เป็นลูกค้าจากต่างประเทศนะคะแล้วก็รวมทั้งอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผลผลิตของประเทศต่างๆที่ออกเข้ามาสู่ในตลาดแต่ละระยะนะมันมันมีตัวแปรเนี่ยหลายๆอย่างนะแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็ไม่ไม่มันก็จะมีสิ่งที่เป็นตัวแปรปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็ก็มีเกิดขึ้นอย่างอีโบลาหรืออะไรก็ตามซึ่งเราก็ไม่ได้คิดนะหรือเอลนิโนอะไรก็ตามเนี่ยปัจจัยพวกนี้มันเป็นตัวแปรที่ที่ที่มันเคลื่อนที่ตลอดเวลานะมันในในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆดูนะคะคืออาจจะมีแผนใหญ่อยู่แต่ว่ามันต้องมีการปรับตลอดนะซึ่งบางอย่างอาจจะเล่าไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเนี่ยแต่ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยเราก็จะเจออะไรต่ออะไรเยอะนะคะซึ่งเราต้องปรับค่อยๆปรับค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะรอบนี้เราจะมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ไหมคะเรื่องของการใช้ข้าว
อ๋อตรวจอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ตรวจอยู่แล้วค่ะ
อืมนะคะก็คือคือสามารถที่จะสบายใจได้เลยใช่ไหมคะ
คือคืออ่าคือรอบเนี้ยเราก็ระวังเรื่องนี้มากขึ้นนะปัญหาที่เราเอ่อคราวที่แล้วเราไม่ทราบความชัดเจนรอบนี้เราก็ต้องเอ่อชัดเจนมากขึ้นนะก็คือมีการรีรีรีคนเอ่ออะไรเช็คยันกันให้ชัดเจนนะว่าผ่านเรียบร้อยทั้งสองเรื่องนะทั้งตรวจกายภาพทั้งเรื่อง
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ดี เอ็น เอ เนี่ยผ่านเรียบร้อยถึงจะเอามา
อืม
วางนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของการที่เราจะต้องพยายามที่จะวางระบบในการบริหารสต็อกข้าวในคลังอยู่นะคะ แต่ แต่ทั้งนี้นะคะในเรื่องของนอกจากการระบายสู่ภาคเอกชนที่เราจะให้เอกชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ เราจะมีนโยบายขายแบบระบบรัฐต่อรัฐยังไงบ้างไหมคะท่าน
คือตอนนี้ที่เราขายเนี่ยเป็นรัฐต่อรัฐหมดเลย
อืม
นะคะเพียงแต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ย
ค่ะ
เราช่วยกันนะเพราะว่าต้องเรียนว่าถ้าถ้าไปดูข้อมูลในระยะที่ผ่านมาเนี่ยการขายรัฐต่อรัฐเนี่ยมันน้อยมากแทบไม่มีนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่อรัฐโดยตรงเนี่ยห่างเหินกันไปนานนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ในขณะที่เอกชนเนี่ยเขามีการมีการค้าขายกันสม่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของเอกชนกับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะ มีการ ติดต่อกันค่อนข้างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ
เเราก็ดำเนินการโดยเราคุยกับทางสมาคมไม่เราคุยกับองค์กรนะเราไม่ได้คุยกับรายใดรายหนึ่งคือคุยกับองค์กรแล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยเขาก็จะมีผู้ส่งออกอยู่เป็นสมาชิกอยู่สองร้อยกว่ารายนะซึ่งซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความ ซึ่งในแต่ละตลาดเนี่ยก็จะมีสมาชิกของสมาคมซึ่งมีความพร้อม นะมีความอะไรมีความชำนาญในแต่ละตลาดที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะเวลาที่เราคุยกันเนี่ย เขาก็จะรู้ความเป็นไปนะว่าตอนนี้เออมีตลาดนั่นตลาดนี้เนี่ยต้องการอะไรบ้างนะแล้วก็เออเราได้ข้อมูลเบื้องต้นภายในจากจากผู้ส่งออกเนี่ยเราก็จะไป
อืม ค่ะ
นำเสนอกับไปคุยกับทางรัฐบาลนั้นโดยตรงก็คือรัฐบาลเข้าไป
อืม
แต่ว่าต้องเข้าไปแบบ
ค่ะ
แบบรู้เขารู้เรานะไม่ใช่ไปดุยดุยนะคือก็ต้องรู้พอสมควรว่าเออเขามีความต้องการแล้วก็ความต้องการเขาเป็นอย่างไรนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากที่เรามีข้อมูลมีเบาะแสมีอะไรอย่างเงี้ยอินไซต์แล้วเนี่ยมีการประสานเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะคุยกับกับรัฐบาลประเทศต่างๆได้อย่างชัดเจนนะฮะแล้วก็ได้อย่างได้อย่างเป็นผลนะฮะคือคือไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะ
อืมค่ะ อืม
ไม่ได้สเปะสปะนะฮะก็คือมีมีการบริหารจัดการที่ที่เป็นรูปธรรมนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราเจรจาแต่ละครั้งมันก็จะประสบความสำเร็จนะก็จะมีสัญญาที่มีการลงนามอย่างชัดเจนมีการส่งมอบที่ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นก็ก็จะไม่มีไม่ไม่พูดกันแบบลมๆอ่ะนะก็คือทุกอันที่เราทำก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะแล้วก็มีการขายกันจริงจังนะ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ นั่นก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของ เอ่อ การระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐที่เราวางเป็นระบบเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านคะขอย้อนกลับมาถึงเรื่องของการประมูลอีกนิดนึงค่ะท่านว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมี เอ่อ เงื่อนไขหรือว่าเกณฑ์ในเรื่องของราคาขั้นต่ำอยู่ไหมคะท่าน
มีอ่ะ
ค่ะ
คือเอ่อเกณฑ์เรื่องการกำหนดราคาขั้นต่ำนี่เป็นเกณฑ์เอ่อเกณฑ์หลักนะที่ทางที่ได้รับความเห็นชอบให้ดำเนินการนะ
อืม ค่ะ
นี่เอ่ออย่างคราวที่แล้วที่ที่มีปัญหาว่า floor price ที่เรากำหนดเนี่ย คือเรากำหนดเราเราบังเอิญอย่างที่บอกมันเป็นครั้งแรกเราเวลาเราขอตัวเอ่อ
อืม
การอนุมัติราคาเนี่ยเราเราไม่ได้ขอ
ค่ะ
ในรายละเอียดของทางเทคนิคไว้นะ
ค่ะ
มันก็เลยตอนแรกรอบแรกที่ขอ mandate ไว้เนี่ย
อืม
มันมีแต่เรื่องตัวราคาข้าว
ค่ะ
ทีนี้ข้าวเนี่ยจริงๆแล้วข้าวที่เราเอามาประมูลเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวใหม่
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ข้าวที่มาจากตลาดปกติ
ค่ะ
มันเป็นข้าวสต็อกที่อยู่มาระยะหนึ่งแล้วนะครับอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็คืออยู่มาประมาณ
อืม ค่ะ
แปดเก้า เดือนแล้ว
ค่ะ
สำหรับ crop ที่ใหม่ที่สุดของของสต็อกแล้วมันก็มี crop ที่ถอยจากนั้นไปอีกก็คือสองปีสามปีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเอ่อ
อืม ค่ะ
เอ่อเวลาที่เราเอาราคามาตั้งเนี่ยเราจะต้องมีการพิจารณาถึงเรื่องค่าเสื่อม ของข้าวประกอบแต่บังเอิญรอบนั้นเราไม่ได้ขอ
ค่ะ อืม
อนุญาตในจุดนี้ไว้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าโดยขั้นตอนของการทำงานเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราพิจารณา floor price ในในการประมูลในในในวันที่เรายื่นซองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องนำเสนอทาง
อืม
ทาง หัวหน้า ประธานนบขนะฮะเพื่อจะอนุมัติการขายอีกทีหนึ่งนะซึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันเป็น step ที่สอง
ค่ะ
นะซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมในส่วนนั้นแต่บังเอิญรอบนั้นเนี่ยเราไม่ได้เราไปเราไม่ได้ทำไว้ให้มันสมบูรณ์ตั้งแต่รอบแรก
ค่ะอืม
รอบนี้เราก็เลยจะต้องปรับใหม่นะคะเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเวลาที่คณะทำงานซึ่ง
อืม
ดูเรื่อง floor price เนี่ยก็จะเอาทั้งราคารวมรวมทั้งเรื่องค่าปรับปรุงอะไรต่างๆมาพิจารณาในคราวเดียว นะเพื่อจะให้ราคาที่เป็นเกณฑ์เนี่ยสามารถที่จะ
ค่ะ
ดูได้ตั้งแต่วันศุกร์เลยไม่ต้องรอไม่ต้องรออีกอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ว่ายังไงกระบวนการการอนุญาตก็จะต้องมี step หนึ่งตามปกตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ ตอนนี้คนที่สนใจที่จะเข้ามาประมูลนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะท่าน
ก็ยังเมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับหลายหลายท่านนะแล้วก็ทาง
ค่ะ
โรงสีทางอะไรเองก็ยังสนใจมากสนใจมากนะแล้วก็รอบนี้เข้าใจว่าอย่างข้าวหอม
อืมค่ะ
ปลายข้าวอะไรพวกนี้ข้าวเหนียวเนี่ยก็เป็นเป็นข้าวที่ตลาดต้องการนะก็คือความ
ค่ะ
นิยม ข้าวหอมหรือปลายข้าวเนี่ยสำหรับบ้านเรานะตลาดข้างในเนี่ยสนใจข้าวเก่ามากกว่าข้าวใหม่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะซึ่งก็คิดว่าก็น่าจะแล้วก็ ถ้าถ้าท่านท่านได้ไปดูตัวอย่างที่เราเอามารอบนี้ก็ต้องเรียนว่าหน้าตาดีนะคะน่าก็ก็อยากจะเชิญชวนนะคะคนที่สนใจแล้วก็ล็อตที่เราเอามาขายเนี่ยมันจะเป็นล็อตที่ไม่ใหญ่มากนะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
ผู้ซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายกลางรายเล็กรายใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะ ซื้อได้นะคะก็คือเปิดให้ให้ทุกคนมีโอกาสมีส่วนร่วม
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ
การประมูลรอบนี้เนี่ยเราจะ เอ่อ หมายถึงว่าเราจะมีการทำให้เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของความโปร่งใสยังไงบ้างคะท่าน
อ๋อไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ
คือคือเรื่องความโปร่งใสนี่คิดว่าไม่ไม่มีใครสงสัยแล้วนะคะตั้งแต่รอบที่แล้วนะต้องเรียนว่ามันชัดเจนนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ระบบที่เราใช้เนี่ยทุก step เนี่ยท่านตามดูได้หมด
ค่ะ อืม
นะมันมันแล้วก็เวลาที่เราเปิดซองออกมาเนี่ยทุกคนอยู่นะคะอ่านให้ฟังเลยนะว่าใครยื่นมาเท่าไหร่ขึ้นจอให้ดูเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเลยนะในเรื่องความโปร่งใส
อืม อืม
รวมทั้ง step ต่อจากนั้นการการนำเสนอ เพื่อจะขออนุมัติอะไรต่างๆเนี่ยคือมีขั้นตอนที่เป็นเอกสารชัดเจนหมด
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะก็ก็คิดว่าทุกคนสบายใจได้นะว่าทุกบาทที่ท่านให้มาเนี่ยเข้ารัฐแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม
นั่นก็ ทุกคนก็สามารถให้ราคาได้ค่อนข้างเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนว่าอย่างคราวที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยราคาที่ที่ขายได้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็ ทุกคนก็ค่อนข้างมีโอกาสซื้อทั่วถึงนะคะ
ค่ะ อ่า นะคะ นั่นก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของขั้นตอนนโยบายต่างๆนะคะ ที่จะนำมาใช้ในส่วนของการประมูลครั้งนี้นะคะ ซึ่งท่านดวงพรก็ย้ำแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความโปร่งใสนี่ไม่ต้องเป็นห่วงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทุกขั้นตอนนั้นก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแผนนะคะ ยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องของบริหารสต็อกข้าวที่อยู่ในคงคลังนะคะ รวมถึงเรื่องของการระบายข้าวนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลราคาข้าวนะคะ หลังจากนี้ไปเราจะมีการดูแลเรื่องของราคาข้าวอย่างไรบ้าง ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ